สวัสดีจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ยขอว่าสิไปเก็บเห็ดว่าซั่น เบิ่งเนี่ยน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมมันทางทางลัดไปเก็บเห็ดของข่อยพี่น้องจ้าพุ่นนะ <laughs> น้ำท่วมไปเบิดพี่น้อง จักสิข้ามไปจังใดบ้านนี้สิไปเส้นใดบ่นี่บัดนี้สิอ้อมไปทางใดบ่นี่ รถก็ไปบ่ได้จักรยานไปบ่ได้ ย่างบ่ได้เลยท่วมไปเบิดเลยพี่น้องจ้า <laughs> สิไปหาอัน พุทธเบิ่งอันเข้าไปทางลัดทางเส้นใหม่พี่น้อง ป๊าด ขึ้นห้วยขึ้นหยังคักแน่ให้พี่น้องพุ่นน่ะจนสิเข้าบ้านคน อุ้ยท่วมคักคุณแน่ฝนตกหลายมื้อแล้วเนาะเออ สิหาทางไปทางใหม่พี่น้องจ้าพุ่นนะ อุ้ยพุ่นน่ะขึ้นไปทางโน้นพุ่น พุ่นนะ ท่วมเลยน้ำน่ะเส้นทางบ่มีทางอ่อนเข้าไปบ่ได้เลยพี่น้องจ้า <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันจ้า สิได้เฮ็ดสิคือบ่มื้อนี่สิเป็นจังได <laughs> ถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เบิ่งพี่น้องจ้า ถ่ายมุมตรงนี้ <laughs> หนาวหนาวพี่น้องแต่กลับไปคือเก่าเนาะปะ <laughs> พูดละออกทั้งหมดละพี่น้อง ชมวิวไปน้ำกันก่อนพี่น้องจ้า เดี๋ยว ท่านได้หอดง่ายดอกจ้าพี่น้องไปไปน้ำกันพี่น้องจ้า ย่าง <laughs> พี่น้องจ้าเห็นน้ำบ่คุณนะ <laughs> เห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่เห็นน้ำบ่จ้า โอ้โอ้เห็นน้ำบ่พี่น้องอ่อนซ่อนบ่จ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นอันพันหูอิหยังก็ หูสร้างพี่น้องพันหูสร้างนี่เห็ดหูหนูพันหูสร้าง ปาด พี่น้องจ้า <laughs> ตอนซ่อนบ่จ้า ว้า ขอนเดียวกิน เบิดหมู่บ้าน <laughs> จนสิเปื่อยเนาะแต่ก็กินได้คือเก่าใส่ได้คือเก่า พันหูสร้าง ตอนซ่อน ดอกอีพ่ออีแม่ อืม แข็งแข็ง อันนี้เพิ่นเน่าแล้วนี่เปื่อยแล้วนี่ อืม นี่เพิ่นก็จะเปื่อยแล้ว ออกโดนแล้วมั้ง เบิดแล้วมั้ง กองไม้ กำลังออกพี่น้องเอ้ยเห็ดหูหนู กำลังออกกำลังออก เก็บเรื่อยๆ เห็ดหูหนูพี่น้อง นะ เก็บไปเรื่อยๆออกให้เก็บแล้ว เพิ่นนึงดอกนิดหน่อยนึง นั่งต่อก็ออกจนเฒ่าจนแก่แล้วล่ะพี่น้องอันนี้เพิ่น อืม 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 ปล่อยมันซะดอกน้อยๆนึง พี่น้องจ้าแล้วบางคนนี่ มันซ่อนน้ำข่อยบ่ คุณนะ ปาด <laughs> จนเปื่อยจากออกในย่ามใดผู้ทั้งก็เลย อืม ดอกน้อยๆ ก็มี จนว่าเปื่อยก็มี แต่แข็งแข็งได้ไหมพี่น้องจ้าแข็งแข็ง แข็งดีให้ เด้อพี่น้องเก็บหูหนูเอิญอีกกัน <laughs> วันซ้อน พูนะ แข็งแข็ง เบิ่งไทยให้เบิ่งงามคัก อันนี้จนว่า เปื่อยนี่ ได้อยู่ดอกอันนี้ใส่ได้อยู่แข็งอยู่เด้ อืม อืม แข็งดี เบิดแล้วบ่ฟังนี่เด้ อืม จกเข้าไปหาอ่ะดอกได้เอาได้ก็เอาดอกได้เอาได้ก็บ่เอามึง เสียดายดอกดึงเพิ่นมาแล้วเนาะ อันนี้เปื่อยแล้วเนอะ บ่เห็นดึงเพิ่นมา เจ็บต่อ เสียงน้ำไหลจกๆอยู่ อืม พี่น้องจ้าข้อยเก็บอันต่อได้สิน้อยสิหลายข้อยก็ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ข้อยอ่อนซ้อน ถ่ายให้เบิ่งเบิด ต่อละสองอันสามดอกข้อยก็ถ่ายได้พี่น้องจ้า แต่เบิ่งงานนี่เป็นหยังนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกสี่ดอก <laughs> เด้ ตื้มกันไปตัวเนาะ เบิ่งห้วยพี่น้อง เสียงน้ำต้นโศกจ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 กคุณ อืม แต่ปลาเห็ดที่พี่น้องปลาเห็ดฝอยทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวว่างานนิดหน่อยเพิ่นก็ยังออกนี่เห็นบ่ นี่ ข้อยก็เก็บเด้ นิดหน่อยแน่ๆนี่เก็บตื้มกันไป บ่หิบ่ติ <laughs> อืม นี่ ดอกน้อยหน่อยอืมกัน เก็บพอเก็บได้อยู่นี่ อืมเก็บได้อยู่ ถ้าดอกน้อยๆเพิ่นหาแต่สิออก ป๊าด พี่น้องเห็นบ่ฮู้นกวางแล่น ป๊าดผู้แล่นขึ้นเทิงหุ่นหุ่นเป็นสิบกว่าโต อุ้ยกวาง กวางป้ายจ้ะ แล่นขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะสูงๆหุ่นขามมาแล้วพุ่น เห็นกวางป้าแล่นมันเหลียวมาเนี่ยมันพ่อเฮ็ดที่พี่น้องจ้ะ พุ่นออกจนสุดต้นสุดเงา กวางป้าแล่น เห็นดูอยู่พี่น้องอันคอยเขาป้าเห็ดนะ เห็นกวางเห็นอัน กระต่ายเห็นหมูป่า ถ่ายบ่ทันลางเที่ยนะอยากถ่ายสู่เบิ่งอยู่จ้ะ มันของธรรมชาติเนาะอยู่ในป่าในดง อืม กวางปอกกวางป่า อันอัน หมูป่าก็เห็นดูดูกระต่ายก็เห็นดูถ่ายบ่ทันพวกกระดอกกระรอกหมู่นี่พี่น้องจ้ะ อืม อยู่นี่เพิ่นห้ามยิงสัตว์เดะคันบ่มีใบอนุญาตอิหยังเพิ่นก็ยิงบ่ได้เดะ ปีหนึ่งเขาก็บ่ให้ยิงเที่ยหนึ่งอยู่นี่เนาะเขาเจ้าอนุรักษ์ อืม เห็นดูดู มันแย่งมั่งหนึ่งพอดีมาพอ <laughs> ต้นนี้พอดีเลย ป๊าดเลย แต่ว่านั่นบ่เห็นดอกแย่งบ่ทันอยู่ไกล แต่เราบ่ซูมกล้องเข้าไปอีหลี อืม เหี้ยลงใส่ละ อืมเปียเบิดละ อืม มันออกโดดแล้วเนาะอันนี้ ว่าหันไปเก็บอยู่ป่าทั้งพูนทั้งหลังบ้านอันพ่อลุงบันออกมาแล้วโค้งลงมาทั้งผีบัดทีนี้พี่น้อง โค้งออกมาทั้งนี้ ป่าอยู่เยอรมัน เจ้า ย่างเป็นทางย่างต่อกันไปติดต่อกันไปเรื่อยต่อไตกันไปเรื่อยไปพี่น้องบ่คือบ้านเฮาเด้ อืม อืม ป่านี่ หลายเติบ อืม นะ มันคลองน้ำไหลจอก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  อืมเบิ่งต้นนี่คือแห้งคือเหี่ยวเด้อีแม่ อะ คืออยู่ใกล้น้ำอยู่ เก็บมันโลด เหี่ยวแห้งเลย ต้นไม้เหี่ยวแห้ง หน้าหนาวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่กวางกวางกวางพุ่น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 พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะพูน กวางกวางป่า บางนึงข้อยก็เมาแต่ อันถ่ายกวางพี่น้องแต่ว่ากล้องข้อยจับบ่ทันมันอยู่ไกลเนาะ อืม อยู่ไกล ต้องซูมเข้าไปพุ่นไกลคักอีหลีเด้ กวางป่าอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่บ่ทันพี่น้องจ๋า <laughs> อืม เหี่ยวแห้งคัก เหี่ยวแห้งก็เจ็บเสียงน้ำไหลพี่น้องจ๋า ดังจอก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 อยู่ ออกดีอยู่ป่านี่พี่น้องเก็บเป็นเพิ่น ต้องบ่อยากออกไปแล้วนี่ อืม เก็บเพิ่นเลย อืม อืม น่ะพี่น้อง เก็บต้นนี้ก็ออกไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง Melly Happy เก็บเห็ด หูหนู ขอบคุณหลายๆจ้าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก่อนนี้ก็ไปแล้วพี่น้องจ้า ให้สมควรแล้วล่ะ ถ้าบ่ย่างออกไปว่าพ่ออีก <laughs> ย่างออกไปพ่ออีกก็เก็บอีก <laughs> อืม อวยมาทางนี้ก็มาเห็นอีกแล้วนี่ หืม อืมออกไปอีหลีแล้วบัดนี้พี่น้อง ย่างออกไปก็มาพ้อเนาะเก็บซะดอก ไปอีหลีเด้บัดนี้พี่น้องจ้า <laughs> ดอกใหญ่ใหญ่ โอ้ยย่างข้ามไป สิข้ามอันขึ้นไปฟังว่าซั่นสิเมียบ้านมาพ้ออีกแล้วพี่น้องจ้าเก็บก่อนเนาะ พ้ออีกแล้ว บ่ได้หาดิพี่น้องสิกลับแล้วนี่ <laughs> ก็เลยเก็บ มาสิย่างออกเมียกะ มาเห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย สิได้เมียบ่มื้อนี้ เก็บเพิ่นน้ำเห็ดอยู่นี่ล่ะนี่ ลมเนาะเริ่มลมแล้วเด้ สิย่างออกไปแล้วพะนะ แต่ป่านี่ออกดีอีหลีแล้วว่าป่านี่พี่น้องจ้ะ ออกดี ลมวีวีแล้ว ดอกเห็ดก็สิแห้งสิเหี่ยวแล้วเด้ อืมคุณอยู่ใต้ขอนคุณ เอามือดึงเอา บ่เห็นคักอยู่ใต้ขอน เก็บ <laughs> ว่าสิออกไปแล้ว กลับขึ้น เมียแล้วว่าสั่น เห็นก็เก็บตืมกันพี่น้องเนาะ นี่บ่ติ <laughs> พ่อได้เก็บอยู่เด้พี่น้องจ้าย่างออกมากับพ่อก็เจ็บ ข้างเท่านี้นะ ก็เหี่ยวแท้ละคน เหี่ยวก็เอาเนาะ แม่ก็ได้เอาไปตากอันไปพึ่งคือเก่าแล้วพี่น้องจ้าคุณ ไปพึ่งเก่านั่นแหละ อืม ใต้ขอน <laughs> อืม บ่เห็นดอกเห็ดที่เอามือซาวเข้าไปซาวเข้าไป <laughs> พู้นนะอยู่แต่ใต้พู้นพี่น้อง ใต้ขอนยามฝนตกก็ขี้ดินฟ่งใส่เนาะก็ดำล่ะธรรมดาเนาะพี่น้องจ้า เฮาไปแช่น้ำเฮากินเฮาก็ล้างสะอาดสะอาดก็ขูออกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ ป๊าดขอย่างข้ามพี่น้องจ้าแล้วมึงเนี่ย เขาว่าสิออกไปคนละย่างข้ามเพิ่นพู้นนะ คือเบิ่งซะก่อนพี่น้องจ้า <laughs> ตาอ่อนซ้อนบ่ <laughs> พู้นนะ แม่นเบิดที่น่ะพี่น้อง <laughs> คนละย่างข้ามแหมมันกำลังสิออกไป อ้อเก็บโลดเนาะ เว้าดูหลายเพิ่นสิรำคาญดอก ก็ดอกซื่นๆ อืมขอนมันติดขี้ดิน งาไม้น้อยๆนึงดอกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจะขอสิเว้าอีหยัง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาชม มาฟัง ช่อง Melly Happy จ้ะเขามาเบิ่งมาชมมาฟัง Melly Happy เว้า <laughs> ตอนซ่อนให้พุ่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อมาเด้อมาเด้อเอิ้นมาเอาเห็ดนำ <laughs> อืม จะแม่นหลายคักพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ เขากำลังสิอวยออกไปแล้วเด้น่ะ มีแต่ว่าสิออกไปออกไปหันบ่ออกจักเที่ยหันบ่ฮอดอัน ทางจักเที่ย บ่ฮอดหนทางจักเที่ย ตากแห้งๆแล้วก็สิแพ็คใส่ถุงแล้วพี่น้องไว้ปีหน้า ก็สิได้ เอาเมื่อบ้าน สู่พี่สู่น้องกินสู่หมู่สู่พวกกิน ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอา เอฟออก เอฟ ซี ก็เลย มาเอาโลดบอกโลดว่าเป็น เอฟ ซี Melly Happy <laughs> อืม อืม มาเอาไปกินพี่น้องไปแช่น้ำมันก็ฟื้นขึ้นคือเก่าเคี่ยวคุบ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 ไปแกงให้หน่อหมอกหน่อไม้แซ่บพี่น้องจ๋า อืมเคี่ยวคุบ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  <laughs> นั่นเห็นบ่ล่ะ ย่างออกมาก็พอสิแล้วมันแปดแล้วเว้ยพี่น้องเนาะ ย่างออกมามันแปลนแล้วพงเดี๋ยวนี้ ป่าไม้ป่าอะไรก็แปลนแล้วใบไม้มันโลนเบิดแล้วก็เหลียวเห็น สิได้ออกบ่นี่พี่น้องว่าสิออกไปมันสิได้ออกไปบ่นี่ <laughs> เก็บไปแล้วได้แฮงเพิ่นไปหน้า เก็บรถเนาะ ดอกได้เอาได้ก็เอา ไหนมันแข็งก็เอาอันไหนบ่แข็งก็บ่เอา ง่าไม้อยู่นำขี้ดิน พ่อใหญ่ฝรั่งว่าข้อยเป็นบ้าว่าซั่น เป็นบ้าเห็ดเพิ่นว่า พู้นน่ะ อื้อหัวตะออกเนาะ อืม อืม เอาได้เอาได้ก็เอาเหรอ ลมวีวีแล้วเด้บัดเริ่มสิลมแล้ว เริ่มลมแล้ว สิได้ออกไปบ่นี่เหลียวเห็นหม้องหั้นหม้องนี้เก็บอีกอยู่นี่ บ่เบิดแล้วบ่แล้ว <laughs> ออกนำมันขอนไม้น้อยๆนำขี้ดิน เก็บไปเรื่อยๆ <laughs> ตะเปาะตะแปะ ตะเปาะตะแปะเอาน้ำมันก็เลย มีแต่เห็ดหูหนูช่วงนี้พี่น้องจ๋า บ่ได้เก็บอยู่ดอกไปป่าใดก็ได้ มันอ่อนอยู่ เบิดแล้วบ่เอานี่ข้างนี้ยังอยู่นี่ อ่ะอัน ไม้น้ำอยู่น้ำดินจังซี่แล้วเพิ่นออกดีนะพุ่นเนาะ เพิ่นออกนะ อยู่แต่ใต้พุ่น เบิดแล้วมั้ง ปล่อยเพิ่นใหญ่ซะอั่น เห็ดหูหนูหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ <laughs> ใบไม้ปกเพิ่นน่ะบ่เห็น <laughs> เห็ดหูหนูออกหลายเดี๋ยวนี้พี่น้องไปป่าไม้เรื่อยๆ โอ้ยหลายอีหลีเด้ปีนี้เพิ่น เก็บหาเก็บป่าไม้ไปเรื่อยๆพุ่นนะ อืมคันบ่ นี่ก็เลยสิบ่เห็นเด้นี่คันบ่เคลียร์นี่ขึ้นนะ พุ่นนะ ใบไม้ปกเนาะ ขอนมันอยู่กับขี้ดิน คันอยู่กับต้นนั่นเหลียวเห็นง่ายอยู่พี่น้อง อืม อยู่กับต้นนั่นเลี้ยวไปเห็นโลด คันอยู่ขอนเราเบิ่งคักๆ <laughs> สิเห็น อืม ว่าสิบ่เข้ามาแล้วเดะนี่ ตะเปาะตะแปะอยู่นี่ บ่ใหญ่เที่ยเป็น เป็นกีอยู่ ยังมาตั้งไกลยังได้เห็น <laughs> ไปอยู่หาอันง่ายอยู่ใบไม้โลน เก็บตื้มกันพี่น้องจ้ะ เบิดแล้วบ่ ลมวีวี ลมวีวี ลมหนาวเข้ามาแล้วเด้ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เด้อพี่น้องมาเอาไปแกง ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดมื้อใดก็บ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง ได้เมียทุกมื้อ <laughs> ได้หลายพอสมควรแต่ละมื้อ แต่มื้อแต่ละเที่ยมาเก็บเห็ดได้หลายพอสมควรบ่ผิดหวังแต่ละ แต่ละรอบแต่ละเที่ยว ได้หลายเติบจ้ะ มันบ่เห็นคักเนาะไปเทเบิ่งอยู่บ้านจังสิเห็นคักพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องจ้ะ สดๆอยู่จ้ะนี่กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องหวัดดีจ้า